สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ กลับมาพบกันในสัปดาห์ที่ 5 นะคะ ของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เรามาศึกษากันในเรื่องของชาดกนะคะ ชาดกเนี่ยก็คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้านะคะ ที่บำเพ็ญเพียรนะคะ ในขณะที่ พระโพธิสัตว์เนี่ยเกิดในชาติต่างๆนะคะ เรื่องเล่าเนี่ยจะคล้ายกับนิทานนะคะ แล้วก็จะมีข้อคิดที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ซึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนี่ยคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ เกี่ยวกับชาดก 2 เรื่องมาให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ เรื่องแรกก็คือทีคีติโกศลชาดกนะคะ แล้วก็สัพพทาธิชาดกนะคะ เรามาดูกันก่อนเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือทีคีติโกศลชาดกนะคะ เจ้าชายผู้กล้าหาญนั่นก็คือเรื่องย่อๆนะคะ เพราะว่าในใบงานเนี่ยในใบความรู้เนี่ยคุณครูได้ให้นักเรียนไปแล้วนะคะ ครูก็จะมาสรุปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าชายผู้กล้าหาญก็คือว่า เจ้าชายที่ชื่อทีคาวุกุมารเนี่ยนะคะ เป็นลูกของทีคีติโกศลชาดกนะคะ ซึ่ง พระบิดากับพระมารดาของพระองค์เนี่ยเป็น กษัตริย์นะคะ แต่ว่าด้วยความที่พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยต้องการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะขยายอาณาจักรของตนนะคะ ก็เลย ยกทัพอะค่ะไปโจมตี นะคะเมืองของ พระเจ้าทีคีติโกศลชาดกนะคะ แล้วก็จับ พระมเหสีนะคะกับ ตัวพระองค์เองเนี่ยไปเป็นจับไปประหารแล้วก็ยึดราชสมบัตินะคะ คือหลังจากนั้นเนี่ยทีคาวุกุมารเนี่ยซึ่งเป็นลูกชายเนี่ย ก็ได้ แฝงตัวนะคะก่อนตอนที่พระบิดากับมารดาถูกจับเนี่ยก็แฝงตัวเข้าไปนะคะ พระเจ้าทีคี โกศล ชาดกเนี่ยก็ได้เห็นลูกชายเนี่ยแฝงตัวอยู่ จึงพูดออกมาลอยๆว่าจงเห็นแก่ยาว เจ้าอย่าเห็นแก่สั้น เวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลย แต่ย่อมระงับได้เพราะไม่จองเวรนั่นก็คือไม่ให้ลูกชายเนี่ยไม่ให้บุตรชายของตนเนี่ยไปอาฆาตพยาบาทนะคะ ก็คือ ให้ เขาเรียกว่าอะไรอะเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนั่นเองก็คือให้เขาอย่าจองเวรจะได้ไม่ผูกพยาบาทนะคะไปอีก ทีนี้ในเวลาต่อมาเนี่ยทีคาวุกุมารเนี่ยก็คือมีความตั้งใจว่าอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะ ก็ยังจะจองเวรอยู่นั่นแหละนะคะก็คืออยากจะทำร้ายพระเจ้าพรหมทัตเพื่อที่จะฆ่าแล้วก็ยึด เมืองของตัวเองคืนนะคะในเวลาต่อมาก็เลยแฝงตัวเข้าไปในวังของพระเจ้าพรหมทัตค่ะในฐานะที่เป็นนักดนตรีนะแต่ด้วยความที่ ทีฆาวุกุมารเนี่ยมีความสามารถแล้วก็ความเฉลียวฉลาดนะคะก็จึงได้เป็นคนสนิทของพระเจ้าพรหมทัตนะคะวันหนึ่งเนี่ยพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยได้เสด็จออกประพาสป่าก็คือไปเดินเล่นในป่านะคะก็โดยมีทีฆาวุกุมารเนี่ยตามเสด็จไปด้วยนะคะในขณะที่เข้าป่าไปประพาสป่าเนี่ยก็ทรงหยุดพักแล้วก็บรรทมหลับนะคะทีนี้ทีฆาวุกุมารเนี่ยก็ได้โอกาสหวังที่จะปลงพระชนพระเจ้าพรหมทัตเพื่อล้างแค้นนะคะแล้วก็ชิงบ้านชิงเมืองคืนนะคะก็เลยคิดว่าจะต้องได้โอกาสแล้วก็เลย เงื้อมพระขรรค์ก็คือมีดนะคะขึ้น นะคะหมายจะปลง พระชนพระเจ้าพรหมทัตนะคะ แต่ว่า คำสั่งสอนของพระบิดาก่อนที่ถูกประหารเนี่ยก็ลอยขึ้นมานะคะว่าอ๋อพ่อเคยบอกว่าการไม่จองเวรจะดีกว่านะคะก็เลยล้มเลิกนะคะความตั้งใจที่จะทำร้ายแล้วก็เลยบอกกับพระเจ้าพรหมทัตว่าตนนี่แหละคือบุตรของพระเจ้าทีคีติโกศราชนะคะเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยได้ฟังก็รู้สึกตกใจแล้วก็สำนึกผิดแล้วก็คิดว่า ทีฆาวุกุมารเนี่ยจะฆ่าตนนะคะ ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยคงทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยคิดว่าจะให้ทีฆาวุกุมารเนี่ยฆ่าตน นะแต่ว่า ทีฆาวุกุมารบอกว่า เขาไม่ทำแล้วเพราะว่าถ้า ทำไปเนี่ย พระมารดากับพระบิดาของตนเนี่ยก็ไม่ฟื้นขึ้นมานะคะพระเจ้าพรหมทัตเมื่อได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็ซาบซึ้งนะคะในความมีคุณธรรมของทีฆาวุกุมารนะคะก็เลย โปรดให้ ทีฆาวุกุมารเนี่ยอภิเษกกับพระธิดาแล้วก็เลยยกเมืองให้ปกครองเลยนะคะจาก เรื่องนี้นะคะนักเรียนก็จะได้แง่คิดนะคะในการที่การรู้จักให้อภัยนะคะการเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดานะรวมไปถึงการมีสติยับยั้งชั่งใจในการที่จะทำบาปเมื่อเราได้ทำความดีแล้วเนี่ยสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขนะคะนี่คือข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะส่วนในเรื่องที่2สัพพทาธิชาดกนะคะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุนัขจิ้งจอกผู้รู้มนต์นะคะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับความเจ้าเล่ห์ของสุนัขจิ้งจอกนะคะเราไปดูกันว่าในเรื่องนี้เนี่ยเขาแฝงไปด้วยคุณธรรมข้อไหนนะคะก็คือการที่ ในเมืองหนึ่งเนี่ยมีปุโรหิตของพระเจ้าพรหมทัตเหมือนกันนะคะผู้ครองเมืองพาราณสี เป็นผู้ที่มีความชำนาญนะคะเกี่ยวกับการร่ายมนต์วิเศษให้กับใจหลงไหลนั่นเองนะคะ ปุโรหิตคนนี้ก็ท่องมนต์อยู่บังเอิญว่าสุนัขจิ้งจอกตัวเนี้ย ได้ยินนะคะปุโรหิตท่องมนต์ก็จำเอามนต์อันนั้นเนี่ยไปใช้ สุนัขจิ้งจอกก็นำมนต์เนี่ยไปร่ายใส่พวกราชสีห์แล้วก็ช้างแล้วก็สัตว์ต่างๆที่อยู่ในป่าเพื่อที่ให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยอยู่ใต้อำนาจของตนเองนะคะ แต่ด้วยความโลภเนี่ยแล้วก็หลงในอำนาจสุนัขจิ้งจอกเนี่ยก็คิดชิงสมบัติจากพระเจ้าพรหมทัตก็คืออยากจะได้เมืองเลยจะครองเมืองเลยนะคะก็เลยคิดว่า ออกอุบายนะคะก็เลยจะให้ราชสีห์เนี่ยที่อยู่ในอานัตของตนเนี่ย เปล่งเสียงดังนะคะจนให้ชาวเมืองในเมืองของพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยหูแตกตายกันหมดเลยแต่ปุโรหิตเนี่ย รู้นะคะก็เลยออกอุบายเนี่ยให้ชาวเมืองเนี่ยเอาแป้งเนี่ยมาอุดหูนะแล้วก็ท้าให้ เจ้าหมาป่าเนี่ย แน่จริงก็ทำสิเพราะว่าปัญญาอย่างเจ้าเนี่ยคงสู้ไม่ได้ด้วยความที่ สุนัขจิ้งจอกเนี่ยคึกเนาะแบบคึกคะนองแล้วแบบให้ใครหยามไม่ได้ก็เลยสั่งนะคะมีอำนาจร่ายมนต์ก็เลยสั่งให้ราชสีห์เนี่ยเปล่งเสียงให้ชาวเมืองได้ยินแต่ว่าด้วยความที่ชาวเมืองเนี่ยเอาแป้งมาอุดหูแล้วก็เลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะแต่ปรากฏว่าทำให้บรรดาบริวารของสุนัขจิ้งจอกเองเนี่ยตกใจกลัวแล้วก็วิ่งหนีแตกตื่นพอวิ่งแล้วเนี่ย เจ้า ตอนที่บัญชาการอยู่เนี่ยก็คือสุนัขจิ้งจอกเนี่ยอยู่บนหลังช้างแต่พอเมื่อราชสีห์เนี่ยเปล่งเสียงดังออกมาแล้วสัตว์ทั้งหลายเนี่ยรวมถึงช้างที่ตัวเองอยู่ นั่งอยู่บนหลังช้างเนี่ยก็เกิดความตกใจค่ะ สุนัขจิ้งจอกเนี่ยก็เลยตกมาจากหลังช้างนะคะแล้วก็โดนช้างเหยียบจนตายเห็นไหมคะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรบ้างการดื้อรั้นแล้วก็การมักใหญ่ใฝ่สูงเนี่ยลุ่มหลงในอำนาจเนี่ยก็อาจจะทำให้เสียโอกาสได้นะคะ รวมถึงการที่มีบริวารเยอะเนี่ยแล้ว ใช้ในทางที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ส่งผลนะคะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาต่างๆด้วยสติปัญญาเนี่ย ต้อง ตั้งสติแล้วก็มีปัญญาเราสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้นะคะนั่นคือข้อคิดจากเรื่องนี้นะคะในส่วนของใบงานในสัปดาห์ที่5นะคะคุณครูก็จะมี 2 อย่างนะคะด้วยกันมีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ซึ่งข้อแรกเนี่ยก็คือให้นักเรียนศึกษาถึง ตัวละครนะคะ จากเรื่องทีคีติ โกสลชาดกนะคะ ศึกษาตัวละครที่นักเรียนชอบนะคะว่า ลักษณะของตัวละครนั้นน่ะเป็นอย่างไร เพราะอะไรนักเรียนถึงชอบนะคะ แล้วในข้อที่ 2 ก็คือให้ศึกษาตัวละครนะคะ เกี่ยวกับสัพพทาธิชาดกนะคะ ว่าตัวละครที่นักเรียนชอบเนี่ยคือตัวไหนนะคะ แล้วลักษณะของเขาเนี่ยเป็นยังไง เพราะอะไรนะคะ ส่วนข้อที่ 3 นักเรียนคิดว่าชาดกทั้ง2เรื่องเนี่ยที่ครู ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ศึกษาในวันนี้เนี่ยนักเรียนเนี่ยนำมาปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ได้ไหม เพราะเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ได้ไหม เพราะเหตุใดนะคะ ในใบงานอันนี้ก็คงไม่ยากเลย สัปดาห์นี้นะคะ มีแค่นี้ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำใบงานนะคะ ตั้งใจทำใบงานแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ จนกว่าจะได้เจอกันใหม่เนาะ เจอกันใหม่นี่คือครูหมายถึงว่าเจอกันในห้องเรียนเนาะ ครูอยากเจอกับนักเรียนมากๆแล้ว ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ